จริงๆเราไม่รู้เรื่อง
ต่อยอดกับธุรกิจของเราเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเรื่องยิงเพจยิงอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้ก็ได้ความรู้
ค่ะ
พอสมควรแหละ
ค่ะ คิดว่าเอาไปต่อยอดธุรกิจของเราได้เลย
ครับ ก็ว่า ต่อยอดธุรกิจเพราะว่ามีเพราะจะทำอสังหาอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยมาเอาข้อมูลเอาความรู้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับ ไพศาล
พี่ไพศาลเนาะพี่ไพศาลมาจากจังหวัดไหนคะ
ครับ จังหวัดเลยครับจังหวัดเลยครับผม
มาจากเลยเนาะโอเคแล้วอ่าตอนนี้คือทำอะไรอยู่อะคะ
เราขายวัสดุก่อสร้าง
อื
ครับ
มค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับการที่มาเรียนคอร์สการตลาดผ่านไปหนึ่งวันครึ่งเนี่ย
หนึ่งวันครึ่งก็ก็ได้
สึก
ได้เยอะฮะได้เยอะ
ค่ะ
คิดว่าคุ้มอยู่จริงๆเราไม่รู้เรื่อง
ต่อยอดกับธุรกิจของเราเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเรื่องยิงเพจยิงอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้ก็ได้ความรู้
ค่ะ
พอสมควรแหละ
ค่ะ คิดว่าเอาไปต่อยอดธุรกิจของเราได้เลย
ครับ ก็ว่า ต่อยอดธุรกิจเพราะว่ามีเพราะจะทำอสังหาอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยมาเอาข้อมูลเอาความรู้ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืมโอเคเยี่ยมเลยแล้วอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่อยากจะมาเรียนคอร์สนี้แล้วยังลังเลบ้างอะคะ
อ๋อก็มาเลยครับ
ค่ะ
คุ้มอยู่ ธุรกิจขนาดนี้อะฮะเรามากับซื้อความรู้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
แค่แค่นี้อะมันมันมันเอาไปทำแล้วมันได้เยอะกว่านี้
ค่ะ อืม
เยอะ
มันสามารถไปต่อยอดได้เยอะกว่านี้โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ต่อยอดได้เยอะใช่ใช่ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ